นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพรจ้าเจริญพรพี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานเนาะสุขุสุคน
ครับผมกับทีมงาน มาตามเลขตามเบอร์อาจารย์แล้วอาจารย์ว่าสิไปนั่งซ้ำไปไปอาจารย์
นั่งซ้ำมาแล้ว ไปมาเลยเด้
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปนั่งแล้ว
ไปแล้ว
อืม เป็นจังไดบัดนี้เอา เว้าจ้อเขาโลดดีบัดนี้
ที่ ที่เว้า ที่เว้าสู่ฟังเนาะ
เอา
ก็ไปนั่ง นั่ง ให้เขาบอกว่าเป็นฝันซะเนาะเพื่อความเพื่อความที่ว่ามันจะ
ครับผม
อันนั้นแน่ให้ว่าเป็นฝันไปนะ
ครับผม
นั่งไปบัดเนี่ย ลงไปในน้ำ
ในฝันในนิมิตหัน
ในฝัน
ครับผม
ให้ว่าฝันซะ
ในขณะที่นั่งหัน
ฝันฝันซะ
ครับผม
มันสิผิดเฮา
คันคันว่าที่นั่งมันสิคือสิโพดโพด
แม่นฝันซะฝันว่าลงไปในน้ำนั่นล่ะ
อ่า ครับผม
น้ำโขง
ครับผม ลงไปยังบัน
มันก็ลงไปนะไปนี่ล่ะถามเลขเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้แล้วลงไปในน้ำโขงปุ่นน่ะ
จ้าฝันว่าลงไปเพิ่น
ในขณะฝันเด้อพ่อพี่น้องเด้อฝันเด้อครับเด้อ
ฝัน ฝัน
ในขณะที่นั่งสมาธิแต่ว่าหังฝัน
ฝัน นั่นล่ะบอกเลยบ่
โอ้ยบอกล้นแล้วเนาะอาจารย์ <laughs> บอกบอกโลดบอกเดี๋ยวผมมีแนวที่เว้ากับ เอฟ ซี หลายอย่างหลายแนวอยู่แต่ว่าบอกเพิ่นว่าเฮ้ยเฮ้ยสิบ่ทันบอกบ่
อืม เอาไว้จักหน่อยบ่ให้นอนเสียงมึงจะขึ้นบ่แต่ว่าคร่าวๆนี่เพิ่นก็เว้าว่างสิล่ะ มันเป็นจังซี่เด้อว่าซั่นนี่ได้ยินแว่วๆ
ครับ
แต่ว่าขณะที่เฮานอนเนี่ยคือว่าฝันอยู่เนี่ย
ครับผม
มีคนมาเอิ้นเฮา เอิ้นอยู่ว่าซั่นเอิ้นก็บ่ได้ยินอยู่เพราะมันตึบไปได้เด้อ
โอ้มันมันตึบ
มันตึบไปแล้วนะคือว่ามันมืดตึบไปบิ่งไปเลยจังซี่นะ
อืม อืม
มันตึบนะคือว่าตึบนี่คือว่ามันมืดไปเบิดแล้วนะ
ครับผม
บ่ได้ยินหยังแล้วนะ
พอเข้าใจอยู่คันผู้นั่งสมาธิที่ฮู้จักว่าตึบเป็นจังได
ตึบเลย ตึบบ่เนี่ยห้วย มันเที่ยวเห็นว่าเอิ้นเฮาอยู่จังซั่นน่ะเฮาก็บ่ได้ยินเนาะเออเที่ยวเอิ้นอยู่ว่าซั่น พอออกมาขึ้นเพิ่นเอิ้น
อืม
พอออกไปนำมาละ อืม
อืม
เพิ่นไปนำ ไปเป็นหมู่นำ
ไปไปเมื่อใดอาจารย์
ไปเมื่อคืนนี้
โอ้ผมก็ไปเมื่อคืนนี่บ่
อย่างนี้แล้วพอออกผู้ดีได้นั่งอยู่นี่เด้
โอ้โอ้นั่งอยู่เนี่ย
แม่น
เนี่ยเอื้อนน่ะ
แม่นเอิ้นอยู่ว่าซั่นเอิ้นน่ะบ่ได้ยินดอกก็ยังว่ามันตึบแล้วมันฝันไปแล้วเนาะ
เอื้อน โอ้
เพิ่นละวางสิล่ะบอกเลยบ่
โอ้ยบอกโลดอาจารย์
อืมเพิ่นน่ะว่า
เดี๋ยวเอ็น
บ่เขียนบ่คือจังใด
โอ้ยเขียนกันเดี๋ยวผมสิเขียนตัวหนังสือแปลดอกบัดผมตัดต่อยยังเรียบร้อยแล้วผมก็สิ
อ๋อครับครับ
เขียนตัวหนังสือแปลอันว่าเพื่อนว่า บัดลงไปนี่ ผู้ใดเป็นผู้บอกเฮาอาจารย์
ก็ยังว่าเพิ่นเอิ้นเอิ้นเนี่ยโยมเพิ่นเอิ้นนี่ล่ะเอิ้นว่า จานจานอยู่เนี่ยเอิ้นต้องหลายเทื่อจุว่าได้มาตีตีตีไม้เอาคนนี้
โอ
จัง้หูเมื่อชิงนี่
โอ้ในในขณะที่
เนาะฝันเนี่ย
ตอนตอนนั้นเนี่ยเฮาฝันว่าเฮาได้ลงไปพุ่นน่ะ
แม่น
ได้ลงไปบาดาลนั้นบ่อาจารย์
กะวางเสร็จแล้วเป็นน้ำขาวๆใสๆไปจังซั่นล่ะ
อืม
เย็นจ่อยๆเนาะลงไปข้างใน
เห็นหยังบ่บัดนี้อยู่อยู่ใต้หั่น
เห็นแต่น้ำ
เห็นแต่น้ำ
แม่น
บ่มีไผอยู่หั่นจักคน
บ่มี ไปใส่ก็มีแต่น้ำ จังปังอยู่ล่ะเป็นน้ำเฮาไหลน้ำเฮาอยู่ซี่ล่ะอยู่ในแม่น้ำเฮา
โอ้
รู้สึกว่าอยู่ในแม่น้ำแต่ว่าเพิ่นน่ะกระซิบบอกวางสิเด้อ
ได้ยินเสียงในขณะที่อยู่ในน้ำมันได้ยินเสียง
แม่น
ครับผม
เพิ่นระวางสิล่ะ แปดหกว่าซั่นนี่
แปดหก
แม่น
สองตัวนะ
แปดหกเก้าแปดว่าซั่นนี่วางสิล่ะ
แปดหกนะ
แม่น
มันเลขตัวเก่าว่าแม่นบ่จันแปดหกนะ
เลขตัวใด
แปดหกนี่แม่
เลขตัวใดตัวงวดมังกรบ่
ครับแม่นบ่ฮะ
อืมแม่นอยู่
แม่นบ่
ตัวเก่าบ่
สาม โอ้บ่แม่นตัวเก่าดอกเว้ยแต่ว่าแต่แต่ว่าเบิ่งเบิ่งแล้วมันอันนั้นนี่ซื่อ
ตัวเก่าอยู่บ่ แม่น
เนาะที่ที่ตัวหนังสือเขียนที่มันหกย้อนน่ะ
จ้ะ
หกย้อนตรงแปด
จ้ะ
เกี่ยวกันเนาะ
เที่ยวก่อน
ครับผมหกมันย้อนตรงแปดสามตัวได้ตัวใดมากกว่าอาจารย์เอาทวนให้ยังบาดนี้
สามตัวนี่ก็คือตัวเก่าเฮาก็คือ ตัวเก่าเฮาก็คือ ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
แล้วก็เลขห้ากับเลขหกมันย่อนใส่กัน
เลขห้ากับเลขหก อ๋อ
มันย่อนทั้งลุมอ่ะนะ
มันย้อนทั้งรวมย้อนย้อนต่อเลขห้าลงมา
แม่น แม่น
เป็นเลขหก
แม่น
ทีว่าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกเก้าของสี่ก็ได้
แม่น
หรือจะเป็นศูนย์ห้าหกซะ
บ่
มองมันย้อน
แม่นคันเฮา
นี่จังไร
คันเฮาซื้อสองตัวก็ เบิ่งเอาละศูนย์ห้า ศูนย์เก้าโมเมนตัวย้อนลงมาเลขสี่ดิล่ะ
ย้อนแยกซี่บ่ได้นี่
เลขสี่บนเลขหกหาเว้าเลย
แน่
อือเว้าผิดจำผิด
โอ้ยเนาะ
ศูนย์ห้าเก้าย้อนเลขสี่
โอ้ศูนย์ห้าเก้าย้อนเลขสี่
แม่นเด้เนาะ ที่เฮาลงหลวงก่อนเนาะ
โอ้ยครับขอโทษหลายๆผมก็จำว่าบ่ได้ที่ผมทายแล้วก็ลืมไปเลยดิ
อืม
พ่อพี่น้องก็ลองพิจารณาเด้อผู้ฉลาดปราดเปรื่องผู้มีหัวคิดว่องไวก็ได้ เออคันเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพ่อพี่น้องคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนหน้าที่ผมสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ย เออ เบิ่งแล้วนะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกันคำเว้าคำจากับอาจารย์ ของ คลิปนี้นะครับแล้วก็มา อ่า คอมเมนต์ใต้คลิปมา เอ่อว่าเห็นน่าจะเป็นประมาณใด วิเคราะห์ซอยกันครับผมหลายหัวดีกว่าหัวเดียวหลายคนอ่ามี ซึ่งท่านที่ฉลาดทุกท่านนี่ละผู้ที่หัวดีผู้ที่ข้อเลขข้อเบอร์เนี่ยก็ลองมาวิเคราะห์ซอยกันว่ามันสมควรที่เปลี่ยนจังใดเลขนี่ คลักษณะนี่ถือว่ามันเปลี่ยนปัญหาอยู่ที่อาจารย์เนาะ
เป็นปัญหาอยู่บ่
เพิ่นให้มาเปลี่ยนปัญหาอยู่ที่ เนาะเพิ่นให้ อ่ะอันไหนก่อน
ศูนย์
ศูนย์
ห้า
ห้าเก้า
เก้าเลขสี่
เลขสี่ย้อนอยู่ตรงเลขห้า
แม่น
ย้อนไต่ลงมา
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
นี่ซ้ำเพิ่นให้ปัญหา
บ่
เนาะซ้ำเพิ่นให้ปัญหานี่ลักษณะนี่ เนาะแต่ว่าเฮาสิตีแตกจังไดกะอาศัยผู้
เพราะว่า
อ่าเพิ่นหัวดีละผู้เบิ่งคลิปเฮาอยู่ตอนนี้ผู้หัวดีก็มีดิ
บ่
ทั้งเบิ่งทั้งหัวเดี๋ยวนี้นะหัวดี
<laughs> สาธุนะเบิ่งแล้วก็ขอให้อารมณ์ดีๆแน่สินะ
ครับผม
คือว่าล่ะเบิ่งแล้วก็เป็น เป็นแบบว่าการพิจารณากันจังซี่นะ
ครับผม
มักก็จัดคือว่านะบ่มักก็อันนั้นละเนาะก็คือว่าละ
ครับผม
นะ
บ้านนี้ตามดุลพินิจอาจารย์แล้วอาจารย์ มีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับพันลักษณะนี้ครับ
เอาจังซี่ก็ยังบ่ฟ้าว ยังบ่ฟ้าวนั่นขอให้เป็นใกล้ๆมือได้บ่
ใกล้ๆเมื่อ
แม่นคือยังเห็นบางงวดบางหันเฮาก็พลาด
ครับ
คือว่าก็พลาดอยู่งวดบางหัน ก็คิดว่าอยู่ย่างไปย่างมาเลขมันสิบอกบ่ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งอยู่ยังว่า
ครับผม
ยังว่าสิเป็น
ที่ ที่จริงแล้วนะเนาะ
ตาม
เลขศูนย์นะ กับเลขหนึ่งนั้นเป็นตัวเดียวกัน
บ่
รอแล้วนะตามตามหลักว่าอีพ่ออีแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นเคยสอนมาวางสั่นเด้คันสิเป็นเสี้ยนเลขเนี่ย ถ้ามีเลขศูนย์ต้องอย่าลืมซื้อเลขหนึ่งติดนำเพิ่นวางสั่นเด้
อืม
คัน เห็นเลขเจ็ดนี่ก็อย่าลืมซื้อเลขหนึ่งคือกันศูนย์กับหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งนี่เป็นตัวเดียวกันเพิ่นวางสั่นให้ให้ซื้อแทนกันไว้นะเพิ่นวางสั่นเด้
อืม
หานะมันผมว่างสั้นซะว่าอยากเปลียงเงินนี่ล่ะอาจารย์
อืม
อยากเทื่อนตัวเดียวแคนๆนี่มันตือกโป้งนี่เฮ้โลดสั่นตัว เออคันเฮาตีไปหลายมันได้สิลงทุนหลายแน่นบ่ สั่นแล้ว ก็เลย บ่เชื่อผู้เฒ่าคนสุดท้ายเว้าคำผู้เฒ่าแล้ววันนี้สองตัวนี่ อาจารย์มีความคิดเห็นว่าอย่างไรสองตัวที่ไปนั่งซ้ำครับผม
ยังบ่คักใจนะ
ยังบ่คักสิไปนั่งอีกก็บ่อาจารย์
ยังบ่คัก สิไปอีกยังข้องใจอยู่เด้
โอ
เพราะว่า
้
อันเขาเจ้าเอิ้นนะฟ้าวขึ้นมานะปัญหามันน่ะ
ครับผม ครับ
กำลังว่าฝันไปแล้วฝันว่าลงไปแล้วบัดนี้ มาเอิ้นนี่แล้วพอออกนี่แล้วมาเอิ้น
ครับผม
ปลุกให้ตื่นสิแล้ว
อืม
มันตึบไปแล้วเนาะบัดนี้ ได้ยินแต่แว่วๆมาจังซี่ล่ะแต่ว่าก็อย่าฟ้าวดอก เนาะ
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆเฮาเก่าตัวเก่าเฮาล่ะบ่เปลี่ยนหรอก
ตัวสองตัวนี้จะฟ้าวก่อน
แม่นอย่าฟ้าว
บ่
แม่นหรือว่าจังใด
อืม
ให้ให้เบิ่ง
กะกะแล้วแต่เพิ่นสิใส่ดุลพินิจเอากันเพิ่นถืกหูเพิ่นว่าซั่นเนาะถืกใจเพิ่นกะผู้สิลงทุนก็บ่เป็นหยังก็ลงทุนได้โลดคือกัน
จ้า จ้า
เนาะแต่ว่าก็คันผู้ว่าโอ้ถ้าเบิ่งอาจารย์ว่า โค้งสุดท้ายรอบสุดท้ายเนี่ยไปนั่งเที่ยวสุดท้ายสิเป็นตัวใดซะแท้ว่าซั่นกะ
มานี่เด้อโค้งสุดท้ายเด้อ
ครับผมมาอยู่ตัวอาจารย์มา
เออมาเนี่ย
มาอยู่ โค้งสุดท้ายเอาสุดท้ายไปไหนก่อนหวยออกจักชั่วโมงจังซี่บ่โค้งสุดท้ายปานนั้นบ่
โอ้ครับบ่ล่ะ <laughs> ก้อนมือนึงก็ได้ดอกบ่เป็นหยัง
อืม สุดท้ายแล้วท้ายสุดเนาะอาจารย์
จ้า
เอาสรุปว่าสองตัวเฮาได้ตัวใดอาจารย์มัน
สองตัว
ครับสองตัวที่เห็นว่าเพิ่นมาบอกนึงเห็นไหม
เพิ่นบอกเคยใช่เพิ่นห้องใส่จังซี่นะ
ครับ
ได้ยินอยู่ในน้ำเพิ่นห้องใส่เฮานี่ หากบ่เห็นคนนี่ก็งวกหาอยู่ผู้ใดมาห้องใส่จังซี่
อืม ครับผม
วนซ้ายแยกซ้ายแยกขวาก็ คือบ่เห็นผู้ใด
ครับ
คือมาบอกวางซี่ซั่นเนาะ ก็ยังว่าอยู่นี่
อืม
แต่ว่าให้ขอเวลาจักหน่อยน้ำก็หนึ่งบ่
น้ำ ครับผมน้ำกระนึ่งเหรอเนาะกำลังว่าสิวางสันอ้าวแปลว่าอาจารย์อ่านใจได้ด้วยตัวนี้
แม่น บ่ล่ะ
ไม่ธรรมดาตัวนี้ผมกำลังว่าสิอ้าปากเว้าดิอย่าลืมน้ำเป็นหนึ่ง <laughs> สิว่าเนี่ย
เพิ่นก็ตีจังซี่นะน้ำก็เป็นหนึ่งอยู่นะคันเฮาลงไปน้ำน้ำก็เป็นหนึ่งพระก็เป็นแปด
เนาะ ครับ พระเป็นแปด
แปด คันเก้านี่ก็คือพระพุทธรูป
ครับ
พระนี่คือคือแปดคือเจ็ด
พระอ่าพระสงฆ์
พระสงฆ์
พระสงฆ์เป็นแปด
จ้า
น้ำเป็นหนึ่ง
จ้า
เนาะพระพุทธรูปนี่เป็นเก้า
เป็นเก้า
อ่าแต่เลขที่เพิ่นเว้าใส่หูนี่ตัวใดก่อนอาจารย์
เพิ่นวางเสร็จแปดเก้าเด้อ
แปดเก้า
แปดเก้า หกแปด
อืม
ว่าจังนะเอาโลดมา
โอ้สิมาปน เริ่มสิปนกันแล้วบัดนี้หนึ่งใช่แล้วเนาะหนึ่งหกแปดเป็นสั้นบ่อาจารย์หนึ่งแปดเก้าเป็นสิบ่
แม่น แม่น
เนาะ น้ำน้ำจังไรก็ต้องมีเข้าแล้วล่ะคือว่าเนาะอาจารย์
แม่นเพราะว่าลงไปน้ำเด้
ครับ
ลงไปน้ำโขงอ่ะล่ะ
อืม เอาไปเอามาหัวล้านลื่นคู่แล้วผู้มาสัมผัสก็ได้เอาเขาว่าเป็นหยังก็แล้วแต่พ่อพี่น้องใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้ออันนี้ก็เพียงแต่ ออกความคิดเห็นซื่อๆดอกว่าเอ๊ะน่าสิเป็นจังซั่นจังซี่บ่จังซี่ซื่อ นะครับอันนี้แอดก็บ่ได้ฟันธงว่าเออต้องต้องเป็นตัวนี้เด้อลักษณะนี้ต้องเป็นตัวนั้นตัวนี้ก็บ่ได้ว่า
จ้า
อาจารย์เพิ่นก็บอกว่ารอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายก่อนวันออกหนึ่งวัน
ค่อยมาเอาเนาะ
อาจารย์เพิ่นสิฟันให้ความชัดเจน
จ้า จ้า
เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
วันนี้เป็นไดทั้งหลังคาเฮา
หลังคาก็เขาเจ้าก็ขึ้นเหล็กแล้วเลยเหรอ
ขึ้นเล็กแล้ว
เหลืออีกสั้นสั้นที่สอง สั้นที่สองนี่ก็แล้วปึ๊บก็มุ่งแล้วได้บัดเนี่ย
ครับผม
แต่ว่ามันก็ยังบ่ค่อย มีเงินซื้อสังกะสีแล้วล่ะ
เอาค่อยไปอาจารย์สังกะสีสิใส่งบประมาณหลายปานใดค่อยสิมุ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยอาจารย์
สังกะสีนี่นะตีไว้นี่ คันเมตรละตารางเมตรละ ร้อย ร้อยสิบห้าบาทนะร้อยสิบห้าบาท
โอ
ทั้งหมดมัน
้
เท่าไหร่ล่ะ จากตารางเมตรเป็นไรสี่ร้อยบ่สี่ร้อย สี่ร้อยตารางเมตร เป็นเงินจากบาท
อืม
คันเนาะตีร้อยละ ตารางเมตรละร้อยสิบห้าบาทนะคูณมึงดู
ร้อยสิบห้ามา
คูณมึงดู
สี่แสนกว่า
บ่ฮอด
ฮะ
หาเว้าหลาย
บ่ถึง
แม่นบ่
ไรมึงว่าฮอดฮอดแสนบ่
เอาสี่ร้อยคูณหนึ่ง
ผมว่าบ่ เอาคูณคูณครับบ่ต้องมาคิด
เดี๋ยว โทรศัพท์กำลังเปิดเครื่อง
โอ้ยเนาะ
เอา เนาะร้อยหนึ่งกับหมื่นนั่นบ่ล่ะ
อืม
ร้อยหนึ่งกับหมื่น
เออ ร้อยหนึ่งกับหมื่นสี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่าได้บ่
ครับผมสี่หมื่นกว่าบาท นั่นบ่
มันคือถือมันแม่นบ่มันคือถือ
มันก็สิถือแค่วันนี้
แม่นหลังบางไงพุ่นน่ะ บ่แม่น
สี่ร้อยตารางเมตรแม่นอยู่บ่เฮ้ยจังไดอาจารย์โอ้ย ยังผมก็คือปึกแท้
สี่ร้อยเอาสี่
คิดคิดในคิดง่ายๆก็คิดว่าบ่ต่ำกว่าแสนดอกเนาะ
ครับผมเอาตีไว้ทั้งแสนหนึ่งละทั้งลบทั้งเอียง
แม่น
ทั้งลบทั้ง
ข้างข้างน็อต
จัวทั้งเป็นลมเป็นไส้เอียงทั้งชื่ออย่างชื่อแนวเนาะอาจารย์
น็อตยิงน็อตหยังนำจังซี่ก็ประมาณแสนหนึ่ง
ครับผมเอาตี ตีไว้แสนหนึ่งเนาะ
แสนหนึ่งนี่ล่ะ
เอา ผู้ใจบุญทุนท่านเพิ่นฟังคลิปนี้แล้วเพิ่นก็สิ ป้าป้ากล่องระบาดเฮาก็ยังทำงานอยู่บ่เพิ่นก็
เฮ็ด เฮ็ด
ก็มีผู้โอนไม่เรื่อยห้าบาทสิบบาท
โอนมาอยู่มื้อนี้ อันคุณโยมเพิ่นโอนมาแต่พัทยา
ครับผม
พัทยา เพิ่นอยู่พัทยาพุ่นล่ะอยู่ชลบุรีล่ะ
ครับ โอ้
เพิ่นโอนมาเพิ่นบอกว่าอัน ให้สิซื้อนี่ล่ะแผ่นเนี่ยแผ่นมุงหลังคานี่ล่ะ
โอ้แผ่นอลูซิงนี่ว่าอาจารย์
แผ่นอลูซิงเพิ่นโอนมาให้สามหมื่นพุ่นดิ
โอ้นั่นเห็นบ่
มื้อเช้านี่ล่ะเพิ่นก็โทรมาบอกอยู่
ครับกระจอเขาเต็มที่แล้วตัวฉัน
แต่ว่าเพิ่นบ่ออกชื่อออกนามดอก
โอ้เพิ่นบ่อยากออกชื่อออกนามเนาะโอ้กอนุโมทนาสาธุนำเด้ออีพ่ออีแม่ผู้ใจบุญทุนท่านเอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้านาอา สุขูสุคนเอ่อที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนำกันทางวัดป่าซาบ้านจอมศรีเอ่อกับพระอาจารย์สุรพงษ์เพิ่น
จ้ะ
อ่าอันนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับพ่อพี่น้องคันมีหลังคาแล้วก็คือสิ ถือว่า
ค่อยๆไปเนาะ
เอ่อ ถือว่าถ้ามีหลังคาแล้วนี่ถือว่าแปรแล้วดิเพราะว่าศาลานี่บ่ได้แอมคือเฮียนดิ
จ้ะ
เนาะ
แม่น
อาจารย์ส่วนมากสิเป็นโล่งแม่นบ่อาจารย์
สิเป็นโล่ง
ครับผมแต่ว่าทั้งหลังก็สิปิดไว้ก่อแต่ข้างหลังเนาะอาจารย์เนาะอืมมันสิมาหนักอยู่กับเบื้อง
ปิดไว้ จ้ะ แม่น
ครับผมปูกระบงกระเบื้องครับ
กระเบื้อง กระเบื้องก็สิแพงแน่เนาะ
ครับผมกระเบื้องก็สิแพงแน่ คันเฮาบ่มีกระเบื้องปูเฮาก็ เอาหาแนวอื่นปูเนาะอาจารย์
เอานี่ล่ะปู
กะนั่นดิเอ่อแผ่นอีหยังน่ะแผ่นเป็นพลาสติกเห็นบ่เขาปูเห็นบ่คือจังปาเก้เออปูจื้อเป็นแผ่นพลาสติกดิ
เป็นยางบ่
มันกุ้มดนอยู่บ่
โอ้โดนดิอาจารย์ แต่ว่าใส่กาวดิท่า มันสิประหยัดลงเลยอันนี้
มัน มันจะฮอดสิบปีอยู่อ่ะ
โอ้ สิบปีนี่ว่าแหม สามปีนี่มันก็สิเริ่มโพ่งแล้วตัวหั่น
ก็จังว่าตัวมันก็สิเที่ยวเปลี่ยนจังซั่นตัวคัน
<laughs>
คันเฮ็ดกระเบื้องไปแล้วมันแล้วแล้วลิ
ครับผมโอ้เอาเอาดีๆเที่ยเดียวเนาะอาจารย์เนาะอ่ะ
น่ะแม่น
บัดนี้เลขเบอร์ก็ได้แล้วเด้อพ่อพี่น้องเด้อกับพิจหน้าเบิ่งเบิ่งคลิปนี้ก็ได้เบิ่งคลิปให้จบแล้วก็จับใจความให้ดีๆผู้ใดมีความคิดเห็นยิ่งใดกัน คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับผมจะแบ่งปันแนวทางอ่าแบ่งปันอ่า เอาง่ายๆว่าแบ่งปัน ความคิดความอ่านกันเนาะคาเทียได้โชคได้ใช้น้ำกันคาเทียนี้มีโอกาสได้เฮ็ดได้สร้างทาง อ่าศาลาปฏิบัติธรรม วัดป่าช้าอ่าป่าช้าบ้านจอมศรีนะครับ เออเอาบัดนี้ก็ที่รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่เลขเบอร์ก็ได้แล้วเนาะอาจารย์เนาะขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมครับ
ครับก็ สาธุสาธุเนาะครับ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะสาธุ
ครับผม